สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางตลาดเช้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ พามาเดินดู ของนะครับ บอกโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะ ทุกคนก็ไม่ต้องดูหน้าผมหรอก ตอนเช้าผมยังไม่ตื่น เอาบ่ ดูนะ ก็จะมีของขายมากมายเลย สองข้างทาง
เอาน้ำซอยแล้ว
นี่เมื่อวานเรามาถ่ายแล้วเนาะ
他是想跟团，对不对？那跟团呢，确实是比较方便。
เป็นยูทูบเบอร์นะครับพร้อมใช้หน้าด้วย แต่เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะ เราเป็นกระโปกเกอร์ <laughs> เพราะเราถ่ายไม่ได้นะครับ ถ้าเราถ่ายนี่บิน ให้ผมถ่ายบรรยากาศข้างหน้าให้ดูนะ เนี่ยครับ คือสินค้าเขาน่ะเขาเอาไว้ ที่พื้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะถ่ายต่ำๆให้ดู อันนี้แปลกๆครับ ผมไม่เคยเห็น คืออย่างวะ บางอย่างก็เคยเห็น บางอย่างไม่เคยเห็นครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเห็น คืออะไรไม่รู้ครับ เสียนบนเป็ด ครับบรรยากาศก็มีสองข้างทาง ตอนนี้เหลือข้างทางเดียวแล้ว ว่าตรงนี้เป็นหน้าร้านเขา นี่ก็แกก็ขายอยู่นี่นะครับ มีเป็นผู้สาวนะครับ <laughs> ทำไมเราถึงพูดอยู่ในหูคอก็ไม่รู้นะ เราไม่กล้าพูดเสียงดังเหรอ ใช่ไหมคุณทอง คุณทองไม่กล้าพูดเสียงดังนะครับ
อะไรครับ
<laughs> เวลาพูดอยู่ในหูคอเนี่ยครับ เราเห็นเขาอยู่แล้ว อันนี้เป็นชริมป์ ปลาแดกนะครับ นั่นแหละมาถึงทางออกแล้ว นี่เป็นเวลา7 โมงเช้า เป็นเวลา7 โมงเช้า ที่ผมตื่นแต่เช้ามา ปกติไม่ตื่นเช้านะครับ ปกติจะตื่น เที่ยง เราไปดูโรงเรียนมัธยมไหมคุณทอง คุณจะกินโจ๊กเหรอครับ เขาไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะแต่ เดี๋ยวเราลองดูกัน หาซื้อโจ๊กก็ท่านคุณทองอยากกินโจ๊ก มันคือ ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อนะทุกคน แต่ผมไม่ค่อยกิน ผมไม่ชอบกิน ก็เลยไม่ซื้อ อันนี้คือจอโอกอโจ๊กหรือข้าวต้มนั่นเอง เป็น เขามีอาหารให้เราเดิน ซื้อด้วยนะข้างทางนะ เราก็จะเดินชิวๆไปเรื่อย ตอนนี้หมดแล้วข้างหน้าไม่มีอะไรละ ไม่มีใช่ไหม ปิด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  ไปไหนคุณทอง
เราจะกลับ
เราจะกลับแล้ว เดี๋ยวให้ดู ผู้สาวนะครับ นี่
เรียนเขากำลังจะ
นักเรียนกำลังไปโรงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะ วันนี้ผมจะพาไปโรงเรียนมัธยมด้วย พาไป sample ซะหน่อย sample โรงเรียนมัธยมนะครับ ทองกำลังถ่ายรูป ก็ให้เขาถ่ายไป ได้วะทรงผมได้วะ ทรงผมเราต้องได้ด้วยนะครับเวลาเราจะอันนี้ก็เป็นสาวๆที่มากับผู้บ่าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวยนะอยู่มีแฟนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปสักครู่นะครับ คือเราอยากจะไปน้ำตกวันนี้แล้วก็ เรียกว่าไป ซื้อตั๋วกลับเวียงจันทร์ด้วย ตอนนี้อยู่หลวงพระบางนะครับ แผนของเราก็คือเราจะไปซื้อตั๋วก่อนตอนเช้ากลับเวียงจันทร์พรุ่งนี้นะครับ กลับเวียงจันทร์พรุ่งนี้แล้วทีนี้ก็ เราจะไปเที่ยวน้ำตกไปเล่นน้ำแต่ตอนนี้อากาศหนาวมากนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นหรือเปล่า แต่ก็อยากเล่นอยู่ อันนี้บรรยากาศเมืองนะ ให้ดู นี่ก็เป็นการมาหลวงพระบาง มาเที่ยวนะครับ ผู้คนเขาก็ยังใช้ชีวิต ปกติ แม้ว่าจะต้องนับเงินแสนเงินล้านกันก็ช่างนะครับ <laughs> แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตกันปกติ
เอาให้
สิ่งหนึ่งนะที่ผมจะแนะนำถ้าใครที่มาเที่ยวที่นี่ คุณควรจะซื้อแว่นกันแดดหรืออะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะดูไม่มีแดด อาจจะดูธรรมดา แต่ เมื่อไหร่ที่มัน สายไปจนถึงเที่ยงจนถึงบ่ายอย่างเงี้ย มันแดดมากนะครับ แดดจนแบบตาเราเนี่ย ทนไม่ไหวเลย นี่ยัง เออ น่าจะ เอ้ยเราลองไปถาม ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปถามดู เพราะว่าเราอยากได้ตั๋วรถไฟ ให้ถาม ไปถามดูนะครับ เรา จะกลับเวียงจันทร์พรุ่งนี้แล้ว แต่เรายังไม่มีตั๋วเลย ถ้าเกิดไม่มีตั๋วเราจะได้อยู่หลวงพระบางต่อ ฮะ
ไม่มองนี่
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวโทรถาม เดี๋ยวเราจะไปอ่านรายละเอียด เขามี นี่ไง มีตั๋ว หลวงพระบางเวียงจันทน์ด้วยนะครับ เซอร์วิส หลวงพระบาง ไปยังเวียงจันทน์ เขาขีดค่าจนเราอ่านไม่ออกนะ แล้วคนก็ไม่มีแล้ว
รับจองที่รถไฟ
ไอ้ขายตั๋วรถไฟไปเวียงจันทน์บ่ รถไฟ ขายเท่าไหร่
เวียงจันทน์
แม่น
มีรถขับโรงแรม
เป็นชั้นใดนี่
ชั้น 2
ชั้น 2 มีชั้น 1 บ่ ชั้น 1 เท่าใด
ชั้น 1 อ่ะ
แม่น
ชั้น 1 ชั้น 1 บ่มี
บ่มี โอ้ ขอบใจหลาย ขอบใจหลาย ชั้น 1 ไม่มีทุกคน คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงถามหาชั้น 1 เพราะว่าตอนมาเนี่ยผมมาชั้น 2 เขาวิ่งกันเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ มันนานมาก แต่เขาซื้ออย่างนี้คนละ 300,000 กว่าเอง ถูกกว่า มันแพง แพงด้วยนะครับ ชั้น 2 เพราะว่าตอนขามาผมให้เขาซื้อให้อ่ะ ชั้น 2 300,000 คนละนะ แต่ตอนเนี้ยเขาเอา 500,000 นะครับ 530,000 เลย แพงจัด
เราถามคน เราถาม
แล้วเราถาม
คนท้องถิ่นนะครับ
เราถามคนท้องถิ่นอ่ะ เออ คนลาวเขาบอกว่าแค่ 200,000 เอง ถ้าคนลาวซื้ออะ
แต่ว่าชั้น 1 ประมาณ 500,000
เออ ชั้น 1 500,000 อันนี้ราคาชั้น 2 500,000 นี่มันราคาชั้น 1 เลยนะครับ เราไม่เอา
เราจะไปดูเหรอ
<laughs> เราจะไปดูอะไรล่ะ ไปดูนักเรียน ม.เหรอ คือบางทีเราเที่ยวมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมีไหวพริบด้วยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ย มันแพงเกินไปและบวกกับ มันเป็นชั้นสองมันช้านะครับอยากได้ชั้นหนึ่งที่แบบวิ่งชั่วโมงเดียวถึงอย่างเงี้ย มันนั่งนั่งมันเบื่อนะนั่งรถนานๆนะครับ รถไฟด้วยนะไม่ใช่อะไร เอาละผมจะไปต่อไปกินข้าวกินข้าวอะไรคุณทอง กินข้าวยัง
เขาชาร์จเราเยอะ
เดี๋ยวผมจะไปต่อละเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ เบเกอรี่ขายอยู่ปะ โอ้เขาขายเบเกอรี่นะครับ เบเกอรี่เขาขายแต่เช้าเลยอะ สาวขายเบเกอรี่ด้วยนะ
ชื่อหมูกรอบปะ
นี่ใส่
นี่มองหัน
นั่นบอกเขาเศร้า
เออ
ไอ้สัน
หมูกรอบ
อันนี้ก็เป็น คนลาวเขาเรียกขี้เหงื่อนะครับขี้เหงื่อก็คือขยะนั่นเอง ขี้เหงื่อที่ลาวนะครับก็คือขยะ ผมถ่ายให้ดูแค่นั้นนะผมบอกคำศัพท์ เผื่อใครไม่รู้ไง เราจะได้กลมกลืนกับคนในชาติเขา เราต้องรู้คำศัพท์ของเขาหน่อย อันนี้เป็นตลาดที่ผมมาเมื่อคืนนะตอนนี้ก็จะ วังเวงหน่อย โล่งๆนะครับ ไม่มีคนเพราะว่าเขาไม่ขายเขาไม่เปิด
เอาเปิดตอน
เขาเปิดช่วง5 โมงเย็น6 โมงเย็น <laughs> โอเคเขา จริงๆผมจะให้เขาออกไปทางขวาแต่เขาไม่ออกนะครับ เป็นร้านซีนดาด ซีนดาดซีนจุ่ม
กีตาโพ
นั่นแหละครับ ซีนดาดก็คือเนื้อย่างหมูกระทะ ซีนนี่คือเนื้อนะครับ ดาดคือก็คือเอาไป ย่างนั่นแหละ นั่นแหละครับ <laughs> คำศัพท์อาจจะแปลกๆนิดนึงนะ แต่ก็ทำความเข้าใจหน่อยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูกรอบกินไปดูข้างหน้ากัน ไปดูหมูกรอบนะ
ขายจังไหน
ขีดละ30,000
ขีดละ30,000
ขีดละ30,000กีบ
เอาสองบ่
เอา2 ขีดบ่
มึงอิ่มบ่ล่ะ2 ขีด
สอง สองขีด
เอา2 ขีด นี่ข้าวเหนียวบ่
มีจ้ะ
ขายจังได
ห่อละหมื่น
เอาหมื่น
เอาเงินนะ
เอา10,000
แล้วก็อันนี้2 ขีด
เป็น
หมูกรอบ
90,000 60,000 70,000
เป็น70,000
70,000
70,000เงินของกู
มันกูมีบ่
แสนไปเลยจ่ายแสนไปเลยนะครับ จ่ายแสนกีบเอา แล้วก็มึงเอาเงินหน่อยไป เนี่ยอันนี้เป็นไก่นะครับ น่าจะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับเป็น ไก่ เป็น ไม่ใช่ไก่ เป็นหมูกรอบกับข้าวเหนียว ห่อเดียวนะไม่ซื้อเยอะ เราจะเน้นกินหลายอย่าง จริงๆอาหารที่นี่เยอะมากนะ นี่ก็ เป็นอาหาร
นี่ถือมาม่าของไทยนะ
ฮะ อันนี้มาม่านะมีมาม่าด้วย
ขนมก็ขนมไทย
เป็นของไทยนะครับ ที่เขานำเข้ามาขาย กระทั่งตอนนี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางนะ แต่ผมเห็นสินค้า ไทยเยอะมากเลย มีทุกอย่างเลย
เราซื้อทองไปใส่
อันเนี้ยทองครับทอง หาซื้อของแล้วก็เดี๋ยวไป ซื้อตั๋วที่สถานีหลวงพระบางนะครับห่างจากหลวงพระบางเนี่ยประมาณ12 โล ผมก็จะซื้อตั๋วเพื่อกลับเวียงจันทน์พรุ่งนี้
น่ากิน
เอาอะไรเอาปิ้งตับเด้ออยากกินปิ้งตับ
น่ากินได้ปะ
โอเค
ครับไม่เท่าไหร่ 10,000
10,000
ไก่
ทุกคนผมจะบอกว่า
เอากินไก่
10,000ก็คือ10,000 กีบเนี่ย10,000 กีบนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ16 บาท ปิ้งตับอย่างนั้นอ่ะไม้หนึ่ง16 บาทถือว่าถูกนะถ้าเป็นไทยนี่ไม้ละ20เลยมั้งมันได้เยอะอยู่นะ เนี่ย เอาอะไร
เอาก็ตาม
กูเอาตับกูกินตับ กินปิ้งตับพอนะครับเราไม่กินเยอะ เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยว เจ็บท้องนะครับ อันนี้อีหยังเนี่ย
เนี่ย
เป็นเนื้อบ่หรืออีหยัง
หมู
โอ้เนื้อหมูสุกยังนะ สุกหรือดิบ
ดิบ
อ๋อมีสุกแล้ว
นั่นแหละตัวที่ใหม่ๆอ่ะซุปอ่ะ
เย็นดีวะ
เอามาห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง
ห่อเท่าไหร่ 10,000
10,000นะครับ 10,000
อันนี้ 40นี่ 40
16 บาท เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกัน วันนั้นมีผู้สาวกำลังซื้อของผมว่าจะเดินไปแต่ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนครับ เอาน้ำเย็นแน่จะขวด
เอาเย็นอ่ะ
เอาน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเปล่าเนี่ย เปล่าแบบแช่เย็นนะ โอเคขวดเท่าไหร่
10,000
มัน
เย็นเย็น ลมหนาว
อ่ะอันนี้
ครับ
จ่ายเอาไป100,000ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอตังทอนนะครับ เอาเงินทอนครับ
เออบ่แซ่บ
ครับ
ตัวไปจับเป็นไอเดียอันซื้อก่อนเราไม่ได้ทำเป็นเปอร์เซ็นต์
นะครับ
คือมันเป็น
โอ้ทุกคนสาวสาวสวยนะ
เข้าไปบ่คิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์
คือที่นี่อ่ะผม ครับขอบใจหลาย
โดยฟ้าดูว่าเบอร์
คือผม ให้แบงค์แสนเข้าไปแต่เขาคิดว่าเป็นแบงค์หมื่นเนี่ย น้ำเนี่ยมันขวดละหมื่น ก็เป็นความผิดพลาดกันไปนะครับ เราก็ยืนรอนาน ตอนนี้ไม่มีอะไรพิเศษละเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็จะไปเดินเล่นไปซื้อตั๋วรถไฟ ซื้อเสร็จก็จะไปเล่นน้ำตกเดี๋ยวถ่ายน้ำตกให้ดู นะครับมันจะบรรยากาศเป็นไงก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อน
ยืนด้วยแขน
บ๊ายบาย
ได้